ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะครับวันนี้พามาชมลูกสาวรีแลกนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้ามาตกลงไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นเจ็ดเดือนนะครับ รุ่นเจ็ดเดือนก็หัวโล้นกำเนิดเลือด เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ รุ่นนี้ถ้าทรงสวยๆประมาณนี้ก็จะราคาเริ่มที่ หกหมื่น ขึ้นไปไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ หัวโล้นกำเนิดด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่ชายที่มาเที่ยวชมตัวจริงแล้วก็ตกลงไป นะครับแล้วก็มีจะมีวัวท้องนะครับอีกตัวหนึ่งที่จะเดินทางพรุ่งนี้นะครับก็จะไปที่เดียวกันนะครับ เดี๋ยวให้ชมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ก็สวยๆเลยนะครับ ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ ให้ดูนะครับสวยๆเลยตัวนี้ นะครับ ยืนสวยๆหน่อยเนาะ อ่าหันหน้ามาโชว์นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับทรงสวยๆเลย นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่ท้องนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ จะเดินทางวันนี้นะครับก็ ขอบคุณพี่ชายทางราชบุรีด้วยนะครับตัวนี้เป็นวัวท้องนะครับ ท้องเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับตัวนี้ ท้องที่สองนะครับแม่เป็นนอบาทอันนี้ก็เป็นโล้นกำเนิดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมีไปสองตัวครับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เคยมาเที่ยวชมที่ฟาร์มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเดินทางแล้วนะครับสองที่ยืนนะครับ วัวทำวัคซีนครบหมดทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นปากเปื่อยวัคซีนลัมปีนะครับ แล้วก็ยาบำรุงถ่ายพยาธิเราทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอตอน รถมารับวัวนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายชมอีกทีนะครับ รถมารับวัวแล้วครับ ตัวนี้ท้องเข้าเจ็ดเดือนนะครับ ไปหนูไป อื้อหือ ไป <laughs> นะครับ ไปค่อยๆขึ้น เอาละครับ ไปครับ ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ หนึ่งตัวตัวนี้วัวท้องนะครับ สวยๆเลยนะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่อีกหนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งตัวครับ อ่า ไปหนูไป เออ ขึ้นรถไปเรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ
อ๋อไม่รีบเหรอ
เดี๋ยวไปชมตอนวัวลงที่ปลายทางกันนะครับ นะครับวัวถึงคอกแล้วนะครับ นี่ครับวัวถึงปลายทางแล้วครับ วัวถึงคอกแล้วครับ นี่ครับกำลังใส่ขุมครับ นี่ นี่ตรงนี้ถึงคอกแล้วครับ นี่ครับก็ขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยนะครับ นี่ครับพี่เขาไปเที่ยวชมที่คอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้แม่ท้องนะครับ นี่ก็ท้องใกล้คลอดแล้วนะครับ เข้าเจ็ดเดือน ถึงปลายทางอย่างปลอดภัยครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ